ป๊อกเจอที่นอนแล้วไอ้ป๊อกเจอที่จะนอนแล้ว ขุดแล้วคนนี้ขุดแล้ว เบื่อเดินแล้วนะ นอนดีกว่า ว่าแล้วเอาดินก่อนเอาดินจะเข้าบ้านก่อนเนาะ ร้อนเลยลูกร้อนเหรอ เก่งแล้ว แล้ว ป๊อกไปไหนละป๊อกไปนอนตรงไหนละคะนี่ โอ้ย ยังหาอยู่เลย หาอยู่เลย รกจังไหม มีไหม ไปซะแล้วไปซะแล้ว เดิน ดงเลยวะนี่ ชมสวนไอ้ป๊อกมันพาย บุ้งกี๋ชมสวนวันนี้ อ้าว เอาละ ป๊อกได้กินแล้ว ขี่ตามไปดูที่ ขี่ช่วยหาไหม ไปแล้วไปแล้ว เจออะไรไหม เอาพิสูจน์ที่พิสูจน์ที่ หาดิ หาดิหาเจอนะ หาแล้วคู่กันแล้วคู่กันแล้ว มีอะไรไหมจีมีอะไรไหม ป๊อกมีอะไรไหมป๊อก สวนก็รก หรือไม้มารวมกันไว้ละ จะไม้ไผ่ ดินเข้าก็ยังไม่เต็มเลยรถดินก็ไม่มาแล้ว เจอไหมเจออะไรไหม เห็นไหมตัวอะไรดำๆเห็นไหมตัวอะไรดำๆอยู่ในป่า ป๊อกกำลังหาอะไรไม่รู้ เข้ามาในสวน เช้านี้ ไหนป๊อกมันไม่ ไอ้บุ้งกีไม่เห็นไม่ยอมเข้ามา โอ้วิ่งมาแล้วบุ้งกีวิ่งมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดูสิดูสิไอ้ป๊อกทำอะไร หนูที่ช่วยป๊อกหาหน่อยไป ช่วยป๊อกหาหน่อย ช่วยป๊อกหาดิ มีอะไรไหม เจออะไรไหมป๊อก เจออะไรไหมบุ้งกีช่วยหาไหม บุ้งกีช่วยหาไหมมีอะไรไหม กีมันก็ไม่กล้าไป ก็รอเถอะ พานำ อันนี้พามาทำความสะอาดข้างบ้าน ในสวนข้างรั้วบ้าน ไปแล้วออกไปแล้ว เจออะไรไหมป๊อกป๊อกเจออะไรไหม กีเจออะไรไหม มีอะไรไหม ดูสิดูสิมีไหม มีไหม ป๊อกตั้งไหนแล้ว เจอไหมเจอไหม เจอไหมป๊อกป๊อกเจอไหม